เอาบูรณาการ บูรณาการเป็นบ้านห้วยโป่งแร่ อ่าขอทางหน่อย ต่อไปหมู่ไป ขอความปลอดภัยขอความปลอดภัย ขอบคุณทางด้านต้นหอมมิวสิก เอาถิ่มเลยถิ่มเลย มาแต่เช้าทีเดียวทดสอบตั้งแต่วันวันแล้วก่อนแล้ว
ต้นหอมมิวสิกนะคะศูนย์เก้าสองห้าสอง ศูนย์เก้าสองค่ะห้าสองห้าเก้าสองห้าสี่หนึ่งแปดนะคะติดต่อได้นะคะต้นหอมมิวสิกนะคะวันนี้ทำผมของเราให้หล่อให้สวยกับ หัวหินนะคะได้จากหัวหิน
อ้าว อาเติมน้ำมันโชเฟอร์แต่เนาะเนาะเห็นบางรถที่รถนั่งงาม
ถอยถอยแล้วเลี้ยวทันใดบ่ครับ
ขยับขยับ ขยับช้าๆรอด้านหลังอยู่ไกลไกลได้ด้านหลังอ่ะ เราจะได้ตามไปไม่มันไม่ดังอยู่แล้ว นะครับเพื่อขอบคุณคุณครู คุณครูอากนกรัตน์หงมาลามาช่วย กิจกรรมบุญประเพณีของบ้านวังม่วงในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับช่วยกันบ่อยครั้งมีกิจกรรมเราก็จะช่วยกัน
ค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะ ขอขอบพระคุณคุณครูอุบลซ่าอินนะคะคุณครูโรงเรียนบ้านวังม่วงที่ทำหน้าที่อยู่ตลอดทุกปีนะคะวันนี้นะคะดิฉันกนกรัตน์หงมาลาครูโรงเรียนบ้านโศกนาคค่ะได้มาช่วยงานสืบสานประเพณีเช่นกันนะคะช่วยมาประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับทยอยทยอยมาด้านหลังมองเห็นหลังคามุง มุงหญ้านะเป็น เศรษฐกิจพอเพียงของวังม่วงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงก็จะมี กล้วยมีอ้อยมีพริกมีมะเขือมีมะละกอ อ่ามีพืชสวนพืช
ค่ะ
สมุนไพรให้
เป็นผลผลิตทางการเกษตรนะคะลูกใหญ่ใหญ่
ด้านหลัง ผลผลิตทางการเกษตร
ยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าดูนะครับนั่นนะต้นมะเขือออกลูกเป็นมะละกอ ต้นมะละกอออกลูกเป็นมะเขือก็มี
ค่ะ ไปดูได้
ต้นข้าวออกลูกเป็นบักตาลก็มี อาลักเทียต้นตาลออกลูกเป็นบักอือ
ขันว่าตัวกับไปเบิ้งเอาเอง
อ่าไปเบิ้งเอาเลยครับของจริงครับ
ค่ะ
อาทยอยช้าๆตอนนี้
ประเพณีบุญบั้งไฟของเรานะคะจัดขึ้นทุกปีค่ะทุกปีของเดือนหกนะคะซึ่งปีนี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วงของเราได้กำหนดในวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
อืมขาบ่อยู่
มีด้วยกันสี่ขบวนด้วยกันนะคะมีสี่ขบวนด้วยกัน ขบวนบ้านวังม่วงหมู่หนึ่งและหมู่สองขบวนบ้านโนนสว่างนะคะขบวนบ้านโสมนาคหมู่หกและหมู่แปดนะคะปิดท้ายด้วยขบวนหมู่สามหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่ห้านะคะซึ่งห้วยแร่และวังม่วงเอ่อห้วยแร่และห้วยโป่งนะคะรวมกันนะคะ
เอาเอามาโฮมตั้งปีบัดสีเย็นๆมาเลย นี่หอดคนบ้านอื่นมาเอาบุญบ้านมะม่วงเด้อบัดนี้เด้อ แสดงว่าคิดฮอดบ้านมะม่วงกันเด้อ <laughs> เออ ฮ้อนเขาโฮมเด้อฮ้อนนะ โอ้ฮ้อนหลาย ต้องสั่นแล้วว่าที่เริ่มแต่เช้าปันได้ก็สวยเด้ จากฮ้อน ครับทยอยทยอยผู้ใดมาท่านวานเขาวานนั้นก็ว่าหลังบุญบังไฟก็พอดีละ อ่า หายบุญบังไฟ แล้วก้อนพะนะ บานแล้วแล้วจังจิตในวานเบื้องในเด้อเริ่มเศรษฐกิจพอเพียงอยากเข้ามาใกล้ กันหลาย เอาใกล้ๆกันมันจะอันตรายอันตราย ครับในส่วนของพิธีกรก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามเครื่องเสียงไปเนื่องจากเครื่องเสียง ของเราต้องใช้ไมค์ลอย ระยะก็ประมาณไม่เกินยี่สิบห้าเมตรนี่ก็คงจะชัดเจนอยู่ถ้าหมดฉากก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เคลื่อนเคลื่อนเข้ามา อาเศรษฐกิจพอเพียงเคลื่อนเลย ทยอยทยอยมาอ่าระวังหลุมระวังหลุม อาจิตตกหลุมขาแท่ง อ่าดูเป็นระยะระยะนะครับกรรมการอยู่ที่ไหนกรรมการไม่บอก กรรมการอยู่ทั่วที่ทั่วแดน กรรมการจะลอยอยู่ลอยให้คะแนนพวกเราอยู่ทุกระดับ กรรมการอยู่สูงหวัง อาเพียงหาท้ายลูกบนตะคนผู้ให้เดี๋ยวไปนะ โอ้ย สวัสดีครับ เอาเอาเอาทยอยกันมาของผมเด้อช่วงมัน ช่วงหมอกอยู่แดดแล้วไข่ดอก อ่าโทนั่งล่ำไข่พี่ตะพูขาวขาวหวัดดีพักกันหนาแหล่เมื่อนรถ อ้าว ไอ้พญาชื่อตัวฟ้าลูกหลานหาขวา อาขอเต้าขวดน้อยกับกักหลายล่ะ ขอเต้าพญานาคยอดพแมนแนวดิ อ่า อายอยทยอย
สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะก็ที่เหลือง
เอาหมดเด้อ ตามตามไปด้วย
คนใจไม่อยากเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องก็เชิญนะคะคุณคุณแม่นะคะเชิญทำได้
อาเซียน สังคมอาเซียน
เชิญนะคะเซลฟี่ก่อนนะคะ ได้รูปบ่มุกถ่ายยับไหนว่าก็ได้รูปจักเทีย
ถ่ายรูปกับคนสวยเป็นมาท่านมากับคนสวยยังเดียว
คนสวยไปถ่ายรูป
อ้าวผู้ชายว่ายิ้มก็ได้ผู้ชายอ่ะโอ้ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากนี่นี่อาดูจากขบวน
ไหนก็ไม่รู้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ส่งให้ด้วย
เหลืออีกกิโลนึงจะถึง ด้านหลังเหลือสองกิโล อ่า เอาด้านนี้หน่อยไป เอาดูด้านหน้าด้วยด้านหน้าด้านข้างแล้ว อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง เอาเส้นทางเอาให้ดูสัญญาณเจ้าหน้าที่ให้ สัญญาณนะครับเช็คความปลอดภัย อ่าต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ ทางในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบทุกๆส่วน ที่มาร่วมประเพณี ทุกคนให้ครับถึงจะเหนื่อยก็
แท่นอสะอ่อนแท่นอสะอ่อนแท่นอละสะอ่อนแท่
ดีใจดีใจ
นอ
อ่าเริ่มจะทยอยมาแล้วเปลี่ยนผ่านแล้วเริ่มดังขึ้นมาตอนนี้ อ่า
อีสานเอ้ ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนความสดใส
ระวังครับระวังลูกหลานผู้ที่เป็นโรคยกมือขึ้นเด้อเอายา
มวลคำเมาละอ่อนซ้อนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเยอะ
แจก แจกยาหมองยาดม ขอเข้าห่มจังหน่อย อ้าว ขอเข้าร่มทางนี้ที่ติงก่อนอ่ามาตอนนี้เดี๋ยวมันจะเป็นลมก่อน อ่าขออนุญาตรถที่สัญจรไปมาสักพักหนึ่งนะครับ อ่าเหลือขบวนยาวอีกแค่สองกิโลครับไม่นานครับ อ่านั้นท่านใช้ใบพัดได้ครับ ท่านใช้ใบพัดได้นะครับถ้าท่านด่วนนะครับไม่เป็นไรเราขออภัยขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ทางไงก็ขอประทานอภัยด้วย
ขอเรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้คือขบวนแรกหัว
ออกมาเป็น
ขบวนแรก
ขบวนแรกค่ะขบวนแรกจากหมู่บ้านวังม่วงนะคะนำโดยนะคะ ต่อด้วย พนักงานจิตจากน้องๆหนูๆนะคะโรงเรียนบ้านวังม่วงนะคะ และ